ยืนยันการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 65 ครับ อัปเดตข่าวล่าสุดวันที่ 12 มีนาคม 65 รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามาติดตามรายละเอียดของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 65 ครับยืนยันข่าวจากกระทรวงการคลังแล้วนะครับผมซึ่งถ้าหากกำหนดการออกมาอย่างไรเมื่อไหร่เราจะมาติดตามข่าวกันอีกครั้งนะครับโดยเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธินั้นต้องมีเงื่อนไขดังนี้นะครับผมคือสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปมีรายได้ต่อปีต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทมีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากในธนาคารหรือพันธบัตรรัฐบาลไม่เกิน 100,000 บาทกรณีเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวากรณีเป็นห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตรไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้ภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐหรือผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานะครับหรือว่าสสสวนั่นเองที่สำคัญคือไม่มีบัตรเครดิตนะครับไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศไม่มีประวัติการซื้อขายหุ้นมีวงเงินกู้ซื้อบ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาทและมีวงเงินกู้ซื้อเพื่อยานพาหนะหรือว่ารถยนต์นะครับไม่เกิน 1 ล้านบาทไม่มีประวัติการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับอันนี้คือเงื่อนไขเบื้องต้นส่วนการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหนและต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนั้นต้องรอประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะครับว่าจะมีประกาศเมื่อไหร่ช่วงนี้ท่านผู้ชม 12 มีนาคม 65 ยังอยู่ในช่วงของการใช้สิทธิ์นะครับคนละครึ่งเฟส 4 อยู่นะครับก็คือจะมีวงเงินอยู่ที่ 1,200 บาทสำหรับ เฟส 4 นี้นะครับแล้วก็ใช้จ่ายได้จนถึง 30 เมษายน 65 ใครที่ใช้จ่ายหมดแล้วก็หมดเลยนะครับยังไม่มีการเปิดคนละครึ่งเฟส 5 นะครับผมซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็แจ้งมาว่ายังไม่มีการพิจารณาเปิดคนละครึ่งเฟส 5 นะครับต้องใช้เฟส 4 ให้หมดก่อนส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้ที่เป็นเราชนะกลุ่มพิเศษที่ได้รับวงเงินซื้อสินค้าผ่านบัตรประชาชนก็จะยังได้รับวงเงินอยู่ที่ 3 เดือนเท่าเดิมนะครับก็คือเดือนละ 200 บาทในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 1 เมษายน และก็ 1 เมษายนนะครับเป็นวงเงินซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็ถ้าหมดโครงการนี้แล้วในช่วงถึงวันที่ 30 เมษายน 65 นี้ก็รอประกาศการเยียวยาต่อไปนะครับผมว่าจะมีการเยียวยาหรือไม่อย่างไรนะครับผมอีกโครงการท่านผู้ชมก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ยังมีการดำเนินโครงการอยู่นะครับใครที่ไปเที่ยวก็สามารถจองโรงแรมที่พักผ่านนะครับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้นะครับก็จะมีส่วนลดให้ 40% สำหรับการจองที่พักโรงแรมนะครับ ส่วนวิธีการจองนั้นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไปที่ใต้คลิป ซึ่งผมอาจจะจองผ่าน Agoda นะครับ ก็มีส่วนลดให้ 40% ถือว่าการท่องเที่ยวนั้นก็ประหยัดไปได้เลยทีเดียวนะครับผม โอเคท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ